ครั้งที่ 93
มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะใน อาการ32นี่
การท่องนั้นจะเกี่ยวกับการเจริญกรรมฐานไหม
ท่านผู้ฟังถามว่าการท่องจำเป็นอย่างไรในการเจริญสมถะ การเจริญสมถะภาวนาเพื่อที่จะให้จิตสงบจดจ้องแน่วแน่อยู่ที่อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใด ไม่ฟุ้งซ่านไป เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ท่อง จิตก็ย่อมจะฟุ้งซ่านไปเป็นอื่นเพราะฉะนั้นจึงต้องท่องให้จิตระลึกอยู่ที่อาการทั้ง32นั้นไม่ให้จิตแลบหรือว่าฟุ้งซ่านไปที่อื่น การท่องก็จะต้องมีเหตุผลด้วยว่าจะต้องท่องไปโดยลำดับเพื่อให้ แม่นยำชัดเจนถ้าการท่องไม่เป็นไปตามลำดับ ก็ต้องลืมโน่นลืมนี่ได้เพราะฉะนั้นการท่องถ้าท่องเป็นลำดับก็ทำให้ไม่หลงลืม แล้วก็เวลาที่ท่อง ก็ไม่ท่องอย่างรีบร้อนด้วยเพราะเหตุเดียวกันคือว่าถ้าท่องอย่างรีบร้อนก็ทำให้ไม่สามารถที่จะจดจำหรือว่าระลึกถึงลักษณะได้อย่างชัดเจนก็เพียงแต่ว่ารีบท่องให้จบแต่ว่าไม่สามารถที่จะพิจารณาเข้าใจถึงความเป็นปฏิกูลของส่วนต่างๆได้ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสิ่งที่จะให้สติระลึกรู้ ไม่ว่าจะเป็นโลกหกโลกคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแต่ว่าผู้ฟังก็ยังหลงลืมสติอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ทรงแสดงทุกสิ่งทุกประการที่จะเป็นเครื่องให้สติระลึกรู้ได้แม้แต่ผมที่ทุกคนก็ต้องเห็นอยู่ทุกวัน ขนเล็บฟันหนังซึ่งก็มีปรากฏ ระลึกได้อยู่ทุกวันก็ควรที่จะให้ระลึกถึงความเป็นปฏิกูลเพื่อจะให้รู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริงด้วย ท่านที่เคยศึกษาในเรื่องของธาตุจะเห็นได้ว่าในอาการ32นี้เป็นอาการของปฐวีธาตุ20เป็นอาการของธาตุน้ำ12ไม่มีอาการของธาตุไฟกับธาตุลมเลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่าทรงแสดงปฐวีธาตุและอาโปธาตุโดยความเป็นวัตถุภายในกาย วัตถุก็เป็นส่วนเป็นชิ้น แต่ที่ไม่ได้รวมไฟกับลม ก็เป็นเพราะเหตุว่าลักษณะของไฟกับลมนั้นไม่ปรากฏโดยความเป็นปฏิกูล แต่ว่าธาตุดินกับธาตุน้ำจะเห็นว่ามีลักษณะที่เป็นปฏิกูล แต่ธาตุไฟกับธาตุลมไม่ปรากฏโดยความเป็นปฏิกูล ลักษณะที่เพียงอบอุ่นหรือว่าร้อนไม่เป็นของปฏิกูล ลักษณะที่ไหวไป เคร่งตึงก็ไม่ปรากฏในความเป็นปฏิกูลแต่ว่าลักษณะของผม ที่คิดว่า สวยงามพออกพอใจนั้นถ้าพิจารณาโดยสี เวลาที่ อยู่กับร่างกายก็รู้สึกว่าจะสวยดี แต่ว่าถ้าคิดว่าสีนี้สวยสีอย่างผมเนี่ยสวยแต่เวลาที่พบลักษณะของสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีสีคล้ายผมแม้ในอาหาร จะเป็นพวกเชือกปอหรืออะไรที่มีสีเหมือนกับผมก็ยังรังเกียจแล้วก็หยิบออก เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าไม่ปฏิกูลไม่ได้ โดยลักษณะโดยสีก็ปฏิกูลเหมือนกัน โดยกลิ่น ถ้าไม่ทำความสะอาด ไม่สระผมไม่ใส่น้ำมันหรือน้ำหอม ก็มีกลิ่นน่ารังเกียจมากโดยเฉพาะเวลาที่เผาไฟ ตกลงไปในไฟหรือว่าเผาไฟก็มีกลิ่นที่น่ารังเกียจ และท่านแสดงไว้ว่าที่เกิดของผม ก็เกิดบนหนังชุ่มที่ห่อหุ้มกะโหลกศีรษะไว้ ข้างหน้าถึงหน้าผาก ข้างหลังถึงท้ายทอย ข้างๆถึงข้างหูทั้งสองข้าง เปิดออกมาดูที่เกิดของผมก็ปฏิกูลยิ่งนัก อุปมาเหมือนกับผักที่เกิดที่ป่าช้าและที่ทิ้งขยะมูลฝอยเป็นต้น นี่ก็เป็นลักษณะของแต่ละส่วนของร่างกายที่มีความเป็นปฏิกูล แล้วก็ท่านทรงแสดงไว้อย่างละเอียดถึงลักษณะของส่วนต่างๆ ซึ่งถ้าท่านผู้ใดมีความสนใจอ่านหรือว่าฟังได้ในอรรถกถาฎีกาต่างๆ ที่เป็นข้อความเรื่องเกี่ยวกับอาการส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ที่จะขอกล่าวถึงนั้นก็เพียงบางส่วนบางประการเท่านั้น อย่างเล็บ เหมือนเกล็ดปลา กระดูกฟัน เหมือนเมล็ดน้ำเต้า สำหรับหนังที่สำคัญมากเพราะเหตุว่าหนังนั้นหุ้มห่อสิ่งต่างๆที่ปฏิกูลมาก ถ้าเอาหนังออกเสียแล้วแล้วก็ความเป็นปฏิกูลของร่างกายหรือว่าส่วนต่างๆ ก็จะปรากฏชัดมาก แต่ว่าเพราะเหตุว่าหนังนั้นหุ้มห่อปกปิดไว้มิดชิดไม่ให้เห็นความเป็นปฏิกูล ก็ควรจะได้พิจารณาหนังด้วย ว่าความเป็นปฏิกูลของหนังนั้นเป็นอย่างไร โดยสภาพของหนังเองความจริงเป็นสีขาว แต่ว่าหุ้มห่อเนื้อปกปิดไว้ก็ทำให้ดูเป็น สีดำบ้าง สีเหลืองบ้าง และสันฐานรูปร่างลักษณะหนัง ที่หุ้มห่อส่วนต่างๆของร่างกายไว้นั้นก็มีต่างๆกัน เช่น หนังนิ้วเท้า มีสันฐานเหมือนรังตัวไหม หนังหลังเท้ามีสันฐานเหมือนรองเท้าหุ้มส้น หนังแข้งมีสันฐานเหมือนใบตาลห่อข้าวสวย หนังขามีสันฐานเหมือนถุงยาวอันเต็มไปด้วยข้าวสาร หนังสะโพกหรือหนังสะโพกมีสันฐานเหมือนผ้ากรองน้ำอันเต็มไปด้วยน้ำ หนังหลังมีสันฐานเหมือนหนังหุ้มโล่ หนังท้องมีสันฐานเหมือนหนังหุ้มรางพิน หนังอกโดยมากมีสันฐานสี่เหลี่ยม หนังแขนทั้งสองมีสันฐานเหมือนหนังหุ้มแล่งธนู หนังหน้าก็ปรุเป็นช่องเล็กช่องน้อย มีสันฐานเหมือนรังตั๊กแตน นี่ก็เป็นส่วนต่างๆที่มองดูแล้วก็คงจะ ถ้าดูอย่างนี้จริงๆ ก็คงจะไม่สวยไม่งามเลย แต่ว่าไม่ได้แยกพิจารณาเป็นส่วนส่วน ท่านก็ให้พิจารณาโดยการที่ดึงหรือลอกออกตั้งแต่ริมฝีปากเบื้องบน ไปตลอดทั้งตัว ก็จะเห็นความเป็นปฏิกูลที่มีซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังนั้น สำหรับความเป็นปฏิกูลของร่างกาย จะเป็นการเจริญสมถภาวนาก็ได้ เป็นการเจริญสติปัฏฐานก็ได้ เพราะเหตุว่าการเจริญสมถภาวนานั้นจะต้องท่องด้วยปากจนกระทั่งแม่นยำ แล้วก็จำลักษณะด้วยใจจนกว่าจะชัดเจน ทั้ง 32 อาการ แล้วก็ลักษณะใดที่เด่นชัด ก็ยึดลักษณะนั้นเป็นกรรมฐานที่ทำให้ถึงขั้นอัปปนาสมาธิเป็นปฐมฌาน แต่ว่าไม่ได้รู้ลักษณะโดยสภาพความเป็นธาตุที่ไม่ใช่ตัวตน แต่ว่าผู้เจริญสติปัฏฐานนั้น มักจะเป็นผู้ที่หลงลืมสติ ไม่มีใครสามารถที่จะเลือกระลึกรู้ลักษณะของนามใดรูปใดได้ตามความพอใจ เพราะเหตุว่าถ้าเป็นโดยลักษณะนั้น ก็เป็นความจงใจ แล้วปัญญาก็ไม่รู้ทั่ว เมื่อปัญญารู้ไม่ทั่ว ก็ละการยึดถือว่าเป็นตัวตนไม่ได้ นี่เป็นเหตุหนึ่งที่ว่า ไม่ว่าจะมีสิ่งใดที่จะทำให้จิตระลึกได้ ก็ให้ระลึก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ใช่สติปัฏฐาน เมื่อระลึกแล้ว สามารถที่จะรู้ชัดในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ โดยสภาพความไม่ใช่ตัวตน ก็เป็นการเห็นกายในกายตามความเป็นจริง แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีปัญญา ระลึกรู้ลักษณะของธาตุทั้งสี่ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องระลึกถึงความเป็นปฏิกูลของอาการ 32 นี้เลย เพราะฉะนั้น ต่อจากปฏิกูลมนสิการะบัพพะก็เป็นธาตุมนสิการะบัพพะ ทรงแสดงไว้ตามลำดับ สำหรับธาตุมนสิการะบัพพะนั้นก็รวมธาตุทั้งสี่ คือทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแต่เพราะเหตุว่าธาตุไฟธาตุลมไม่ปรากฏโดยความเป็นปฏิกูล ในหมวดของ ปฏิกูลมนสิการะบัพพะจึงมีแต่เฉพาะอาการของธาตุดินกับธาตุน้ำเท่านั้น เคยมีท่านผู้ใดพิจารณาปฏิกูลมนสิการะ บ้างไหมคะในส่วนต่างๆของร่างกาย ท่านแสดงส่วนต่างๆของร่างกาย ว่าเป็นของที่ปฏิกูลทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนังก็ตามเป็นสิ่งที่ปฏิกูลทั้งนั้น แต่ว่ามีอะไรบ้างไหมคะที่จะน่ารังเกียจยิ่งกว่านั้น มีอะไรที่น่ารังเกียจยิ่งกว่ากายส่วนต่างๆที่ปฏิกูลนี้บ้าง มีกิเลสหรือว่ามีอกุศลธรรมที่ควรจะระลึกรู้เพื่อให้ปัญญารู้ชัดแล้วก็ละ เพราะเหตุว่าการที่จะยินดีพอใจก็เป็นไปในเรื่องของกายบ้างในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์บ้าง ถ้าตราบใดที่ยังมีอวิชชามีการไม่รู้ลักษณะของนามของรูป ก็จะต้องมีโลภะมีโทสะมีโมหะอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรรังเกียจที่ควรจะละที่สุดก็คือ อกุศลธรรมเป็นลำดับขั้นคือละความเห็นผิดที่เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ
เห็นเนี่ยนะเวลากำหนดคือกำหนดนามหรือกำหนดรูปนามหรือกำหนดรูป
ท่านผู้ฟังถามว่า ขณะที่กำลังเห็น กำหนดนามหรือกำหนดรูป ทำไมถามว่าจะกำหนดนามหรือกำหนดรูปทำไมถามอย่างนี้คะ ขณะที่เห็นมีของจริงคือเห็นกับสิ่งที่ปรากฏทางตา ซึ่งปัญญาจะต้องรู้ชัดทั้งสองอย่างไม่ปะปนกัน เห็นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตาแต่เป็นสภาพรู้ทางตา สิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทางตาไม่ใช่สภาพรู้ไม่ใช่เห็น และทำไมถึงจะถามว่าเวลาที่เห็นจะให้กำหนดอะไร การบรรลุอริยสัจธรรมนั้นเพื่อละอกุศล แต่ที่จะละได้ไม่ใช่ว่าละได้ด้วยความเป็นตัวตน แต่เป็นปัญญาที่รู้ชัดในลักษณะของสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงจึงจะละได้การที่จะละนี่ต้องรู้ถ้าไม่รู้ก็ละไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานเป็นการเจริญความรู้ เป็นการเจริญปัญญา แต่ว่าไม่ใช่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ สติจะเกิดระลึกรู้ที่นามใดรูปใดใครบังคับได้ ไม่ใช่ว่า ทางนั้นไม่รู้อย่างนี้ทางนี้ไม่รู้อย่างนั้น จะทำให้จดจ้องและก็รู้เฉพาะบางนามบางรูปแล้วก็เป็นตัวตนที่ต้องการด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะละ สักกายทิฏฐิการยึดถือนามรูปทั้งหลายว่าเป็นอัตตาได้จริงๆผู้นั้นต้องเจริญสติเจริญปัญญารู้ชัดในโลกทั้งหกโลกตามความเป็นจริงแล้วก็ละคลายการยึดถือเป็นสมุจเฉท ไม่ใช่ยังมีความสงสัยที่นามนั้นบ้างรูปนี้บ้างมีความไม่รู้ในนามนั้นบ้างในรูปนี้บ้างแล้วก็จะไปเป็นพระอริยบุคคล ผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคลได้คือผู้ที่รู้ชัดตามความเป็นจริงทั้งหกโลก ไม่ใช่ทางตาไม่รู้อย่างนั้นก็ได้ทางหูไม่รู้อย่างนี้ก็ได้ เวลานี้อวิชชามีอยู่ที่ไหนยังไม่ทราบใช่ไหมคะ แต่ว่าเต็มไปหมดแล้วค่ะทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เป็นแต่เพียงนามธรรมที่เกิดปรากฏนิดเดียวแล้วก็หมดไปเป็นแต่เพียงรูปธรรมที่เกิดปรากฏนิดเดียวแล้วก็หมดไปแต่ละขณะ เป็นลักษณะของนามของรูปแต่ละทางในพระไตรปิฎกมีข้อความที่จะให้เกิดความสลดหรือว่าเห็นความเป็นปฏิกูลของส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมากทีเดียว ซึ่งถ้าท่านได้ฟัง คาถาของท่านพระเถระในครั้งอดีต ที่ท่านได้กล่าวไว้ก็จะทำให้ระลึกได้แล้วก็ดูเหมือนกับว่าท่านพระเถระนั้นได้กล่าวกับท่าน โดยตรงทีเดียวเพราะเหตุว่าไม่ว่าท่านจะกล่าวกับผู้ใดในครั้งโน้น ก็เป็นเรื่องที่แสดงความคิดแสดงถึง ปัญญาของท่านที่รู้ชัดในลักษณะของนามรูปทั้งปวงตามความเป็นจริง ในขุททกนิกายเถรคาถา รัฐปาละเถรคาถา มีข้อความว่า เชิญดูอัตภาพอันธรรมดาตกแต่งให้วิจิตร มีกายเป็นแผล อันกระดูก300ท่อนยกขึ้นแล้ว กระสับกระส่าย ขอให้พิจารณาอัฏฐะด้วยนะคะ ที่ท่านว่า เชิญดูอัตภาพอันธรรมดาตกแต่งให้วิจิตรมีกายเป็นแผลอันกระดูก300ท่อนยกขึ้นแล้วกระสับกระส่าย กายที่ประกอบด้วยกระดูก300ท่อน นั่งบ้างนอนบ้างยืนบ้างเดินบ้าง กระสับกระส่ายยิ่งนักทุกขณะเพราะโลภะบ้างเพราะโทสะบ้างเพราะโมหะบ้าง คนพาลพากันดำริ หวังมาก อันไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น ความหวังนี่มากจริงๆ อยากจะได้อย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนี้ อยากจะทำอย่างโน้น เมื่อมีกายที่แสนที่จะปฏิกูลแล้ว ก็ยังเป็นผู้ที่ไม่เห็นตามความเป็นจริง พวกคนพาลพากันดำริแล้วก็หวังเป็นไปต่างๆในกายนี้ ท่านกล่าวต่อไปว่า เชิญดูรูปอันปัจจัยกระทำให้วิจิตร ด้วยแก้วมณีและกุณฑล ก็เหตุว่าถูกแก้วมณีบ้างกุณฑลบ้าง เครื่องประดับต่างๆปกปิดบังไว้ เป็นเครื่องที่จรมาปกปิดความเป็นปฏิกูลของร่างกาย แต่ท่านกล่าวว่าเชิญดูรูปอันปัจจัยกระทำให้วิจิตรด้วยแก้วมณีและกุณฑลหุ้มด้วยหนังมีร่างกระดูกอยู่ภายใน งามพร้อมไปด้วยผ้าต่างๆมีเท้าทั้งสองอันฉาบทาด้วยครั่งสด การประดับตกแต่งร่างกายที่ปฏิกูล มีทุกกาลสมัย แต่ว่าแม้กระนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ยังสามารถเห็นธรรมะตามความเป็นจริงคือสัจธรรมของร่างกายที่แม้ว่าจะถูกประดับตกแต่งด้วยเครื่องตกแต่งต่างๆท่านกล่าวว่ามีเท้าทั้งสองอันฉาบทาด้วยครั่งสด มีหน้าอันไร้ทาด้วยฝุ่น สามารถทำให้คนพาลลุ่มหลงได้แต่ไม่สามารถทำให้ผู้แสวงหาฝั่งโน้นลุ่มหลง พวกที่ยังเพลิดเพลินยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นผู้ที่ยังอยู่ที่ฝั่งนี้ ยังไม่ข้ามไปถึงฝั่งโน้นคือฝั่งที่ละความยินดีเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะละความเห็นผิดความยึดมั่นในตัวตน ท่านกล่าวต่อไปว่า ผมทั้งหลายอันบุคคลตกแต่งเป็นลอนคล้ายกระดานหมากรุก ในตาทั้งสองอันหยอดด้วยยาตา สามารถทำให้คนพาลลุ่มหลงได้แต่ไม่สามารถทำให้ผู้แสวงหาฝั่งโน้นลุ่มหลง กายอันเปื่อยเน่าอันบุคคลตกแต่งแล้ว เหมือนกล่องยาตาใหม่ๆวิจิตรด้วยลวดลายต่างๆสามารถทำให้คนพาลลุ่มหลงได้ แต่ไม่สามารถทำให้ผู้แสวงหาฝั่งโน้นลุ่มหลงได้ เพลินดีเวลาดูลวดลายต่างๆที่กล่องใส่ของนั่นก็เหมือนกับร่างกายนี่เหมือนกัน เป็นกายที่เปื่อยเน่าที่บุคคลตกแต่งแล้วก็เหมือนกับกล่องยาตาใหม่ๆวิจิตรด้วยลวดลายต่างๆสามารถทำให้คนผ่านลุ่มหลงได้แต่ไม่สามารถทำให้ผู้แสวงหาฝั่งโน้นลุ่มหลง นายพรานเนื้อดักบ่วงไว้แต่เนื้อไม่ติดบ่วง เมื่อนายพรานเนื้อคร่ำครวญอยู่พวกเนื้อพากันมากินเหยื่อแล้วหนีไป บ่วงของนายพรานขาดไปแล้วเนื้อไม่ติดบ่วงเมื่อนายพรานเศร้าโศกอยู่พวกเนื้อพากันมากินเหยื่อแล้วหนีไป ท่านกล่าวว่า เราเห็นหมู่มนุษย์ที่มีทรัพย์ในโลกนี้ ได้ทรัพย์แล้วไม่ให้ทานเพราะความลุ่มหลง ได้ทรัพย์แล้วทำการสะสมไว้และปรารถนาอยากได้ยิ่งขึ้นไป พระราชากดขี่ช่วงชิงเอาแผ่นดินครอบครองแผ่นดินอันมีสาครเป็นที่สุด ตลอดฝั่งสมุทรข้างนี้แล้วไม่รู้จักอิ่ม ยังปรารถนาจะครอบครองฝั่งสมุทรข้างโน้นอีกต่อไป พระราชาก็ดีมนุษย์เหล่าอื่นเป็นอันมากก็ดี ผู้ยังไม่ปราศจากตัณหาย่อมเข้าถึงความตาย ยังไม่เต็มความประสงค์ก็พากันละทิ้งร่างกายไป ความอิ่มด้วยกามทั้งหลายย่อมไม่มีในโลกเลย ทำไมกล่าวถึงพระราชา เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพระราชา ที่ครอบครองแผ่นดินอันมีสาครเป็นที่สุดตลอดฝั่งสมุทร แล้วก็ยังไม่อิ่ม ไม่ว่าจะเป็นใคร ถึงแม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติมากมายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่รู้สัจธรรมตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะละกิเลสได้ยังเป็นผู้ที่ มีความปรารถนาเต็มที่ พระราชาก็ดีมนุษย์เหล่าอื่นเป็นอันมากก็ดีผู้ยังไม่ปราศจากตัณหาย่อมเข้าถึงความตาย เพราะเหตุว่าจะต้องมีความเกิดอยู่เรื่อยๆเมื่อมีความเกิดอยู่ก็ต้องมีความตายเป็นของธรรมดา ยังไม่เต็มความประสงค์ก็พากันละทิ้งร่างกายไป ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ ว่าพรุ่งนี้จะอยู่ที่ไหน ยังคงเป็นโลกนี้หรือว่าโลกอื่นก็ไม่ทราบ แต่ทั้งๆอย่างนั้น ความประสงค์ก็ไม่เคยเต็ม ไม่เคยอิ่มไม่เคยพอทั้งๆที่ก็รู้ว่าจะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ ความอิ่มด้วยกามทั้งหลายย่อมไม่มีในโลก หมู่ญาติพากันสยายผมร้องไห้คร่ำครวญถึงผู้นั้น และรำพันว่า ทำอย่างไรหนอพวกญาติของเราจึงจะไม่ตาย ครั้นพวกญาติตายแล้วก็เอาผ้าห่อนำไปเผาเสียที่เชิงตะกอน ผู้ที่ตายไปนั้นถูกเข้าแทงด้วยหลาวเผาด้วยไฟ ละโภคะทั้งหลายมีแต่ผ้าผืนเดียวติดตัวไป คือผ้าที่ใช้ห่อศพ เมื่อบุคคลจะตายย่อมไม่มีญาติหรือมิตรสหายช่วยต้านทานได้ พวกที่รับมรดกก็มาขนเอาทรัพย์ของผู้ที่ตายนั้นไป ส่วนสัตว์ที่ตายย่อมไปตามยถากรรม เมื่อตายไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรอะไร คือพวกบุตร ภรรยา ทรัพย์ แว่นแคว้น สิ่งใดๆ จะติดตามไปไม่ได้เลย บุคคลจะได้อายุยืนเพราะทรัพย์ก็หาไม่ นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิตนั่นแลว่าเป็นของน้อย ไม่ยั่งยืน มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ทั้งคนมั่งมีและคนยากจน ย่อมถูกต้องผัสสะเหมือนกัน คนมั่งมีหรือว่าคนยากจน ก็มีตามีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย มีใจ ต้องรับกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพารมณ์ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ไม่มีความต่างกันเลย ทั้งคนพาลและคนฉลาด ก็ต้องถูกผัสสะเหมือนกันทั้งนั้น แต่คนพาลถูกอารมณ์ที่ไม่พอใจเบียดเบียน ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความเป็นคนพาล